กราบพระพุทธ เปิดตารู้คุณ แสง แสงแสงใจ มีพระโอวาท
อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะครับ เริ่มต้นขึ้นมา เป็นข้อความสำคัญ สำหรับ ผู้ที่รู้สึกว่าใกล้จะทิ้งได้นะอันนี้เฉพาะเจาะจงเลยนะ เพราะว่าถ้าหาก เหมือนกับฟังว่านี่เป็นการประกาศทั่วๆไป มันก็อาจจะ นำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว รู้สึกว่าไม่ตรงตัว ไม่เหมาะกับตัวเองได้นะครับ ที่เราทำกันมาทั้งหมดมันเพื่อ ถอนความยึดติด ทีนี้สำหรับคนที่รู้สึกตัวเองว่าใกล้แล้วนะเห็นกายใจด้วยจิตที่รู้ตัวเองว่านะรู้รู้เข้ามาที่จิตตัวเองเนี่ยว่ามันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาถึงขั้นเห็นว่าจิตนะเป็นจิตที่มีความใหม่อยู่ตลอด นะ ตรงตรงนี้ก็มาสำรวจตรวจดูว่าระหว่างวันยังตายน้ำตื้นอยู่ไหม เพราะจิตที่มาถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องที่ พูดให้มันไม่ใช่เบสิกนะมันเป็นอะไรที่ ก้าวมาไกลแล้ว แล้วก็เหมือนเหมือนกับ คนที่สามารถลงน้ำลึกได้ นะด้วยความรู้สึกว่า เซฟด้วยความรู้สึกว่าตัวเองมีความเชี่ยวชาญ ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ลงน้ำลึกได้แล้วไม่ตาย แต่เสร็จแล้วอาจจะมาตายน้ำตื้นเพราะประมาทนะ ก็ จะ พูดถึง จุดนี้เพราะว่า เราอยู่ในห้องวิปัสสนานุบาลกันมาเนี่ยปกติจะไม่พูดนะ เรื่องการตายน้ำตื้น เรื่องการยึดติดในระหว่างวัน เพราะว่าพวกเราเป็นฆราวาส พวกเรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วม นะครับแล้วก็ปะปนกับคนทั่วไป การจะมาทำตัวแปลกแยกมาทำเหมือนกับว่า นะ ไม่ เอานั่นไม่เอานี่แบบคนทั่วไปเขาอะมันมันอยู่แล้วลำบากมันอยู่แล้วอาจจะมีความทุกข์ได้ เว้นแต่ว่า เราทำงานที่บ้าน ไม่ต้องไปปะปนกับผู้คน อันนั้นก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะแต่ส่วนใหญ่ในห้องเราก็ยังต้อง ออกไปข้างนอกแล้วก็พบปะผู้คน จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบปกติร่วมกับผู้คนเขานะมันมันมันก็ไม่ไม่ใช่ ที่ทางที่สมควร นะไม่ถูกฝาถูกตัวเท่าไหร่ถ้าหากว่าเราจะมาละโน่นละนี่นะครับแต่ เมื่อมาถึง จุดที่ มันรู้ตัว นะอันนี้มันเป็นความรู้ขึ้นมาเองที่ภายในเป็นปัจจตัง การ ที่เราจะ หวังผล นะทิ้งอุปาทาน ประหารสักกายทิฏฐิได้เนี่ยนะล้างสังโยชน์ข้อแรกได้ มันจำเป็นต้องมี อะไรพิเศษ ว่าธรรมดานิดหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าจะต้อง แปลกแยกแตกต่างแบบเด็ดขาดแต่ขอแค่ว่าสังเกตนะ พอเราไม่ได้อยู่ในทางจงกรมพอเราไม่ได้อยู่ในที่นั่งสมาธิ นะ ดูความสมัครใจ ว่า มันยึดติด หรือสมัครใจ ละทิ้งออกไป อย่าง บางทีนะถ้า สมัยพุทธกาลท่านก็ให้ถือศีลอุโบสถ เดือนละสี่วัน โดยถือเอา วันพระนะบอกว่าเป็นวันพระวันธรรมสวนะ ก็เอาแปดค่ำสิบห้าค่ำแล้วก็แรมแปดค่ำแรมสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำนะก็ เป็น เหมือนกับ ถ้าหากสืบไปเนี่ย ก็บอกว่าจริงๆไม่ใช่ ธรรมเนียมของพุทธศาสนาโดยเดิมนะแต่เป็นของปริพาชก เป็นของคนศาสนาอื่นลัทธิอื่น นะที่เขานิยมปฏิบัติกัน นะในวันขึ้นวันแรม แต่ว่า พระพุทธเจ้าก็ถือเอา สิ่งที่คนเขาทำทำกันอยู่เนี่ยมาบอกว่ามันมันก็มันมันไม่ใช่ว่าไม่มีหลักเกณฑ์อะไรเลยเพราะอย่าง วันที่พระจันทร์เต็มดวง นะก็รู้ๆกันว่าเป็นวันที่กิเลสหนาที่สุดถ้าหากว่าตัดกิเลสในวันนั้นได้ วันอื่นๆมันก็ไม่ยาก อันเนี้ยนะแต่ถ้ามายุคปัจจุบันคือเราต้องยอมรับความจริงว่าการใช้ชีวิตผู้คนนะทุกวันนี้ของพวกเรานะคนร่วมสมัยเนี่ยมันซับซ้อนมากๆแล้วมันก็ ปนเปื้อนไปด้วยกิเลสตลอดวันตลอดคืน ยากที่เราจะมากำหนดว่าวันพระนะฉันไม่ทำอย่างนั้นฉันไม่ทำอย่างนี้มันไปขัดแย้งกับชาวบ้านชาวเมืองเขาแล้วก็อาจจะกลายเป็นคนที่อยู่ยากนะเพราะฉะนั้นเอาแค่ว่าสำรวจตัวเองเอาที่ใจเป็นหลักไม่ต้องเอาที่ภายนอกนะเอาที่ใจเป็นหลัก ว่า เรามีความสมัครใจที่จะยึดติดอะไรบ้าง คำนี้นะสมัครใจ ที่จะยึดติดถือมั่นแล้วก็รู้สึกว่าผูกพันกับสิ่งนั้นๆ สำรวจสังเกตจากตัวเอง แล้ว ถามตัวเองว่าสิ่งนี้ ถ้าให้แลกกัน กับการได้ มรรคผลขั้นแรก จะแลกไหม มันคุ้มกันไหม นะเอาแค่เดือนละสี่วัน วันไหนก็ได้ในหนึ่งสัปดาห์ นะเลือกเอาวันที่เหมาะที่สุดเลือกเอาวันที่ปลอดโปร่งที่สุดไม่ต้องไปสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับคนเขามากที่สุดเนี่ย ถามใจตัวเองว่ายังมีความยึดติดอะไรแบบที่เราต้องพุ่งเข้าหา เราต้อง รู้สึกขาดไม่ได้จะลงแดงตาย นั่นแหละ ลิสต์มาเป็นข้อๆเลย ลิสต์ให้ตัวเองนะไม่ใช่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เสร็จแล้ว กาไว้เลยว่า หนึ่งสัปดาห์ เราจะไม่ไป เสพมันไม่ไปข้องเกี่ยวกับมันไม่ไปข้องแวะกับมัน ไม่ว่าจะเป็นพูดการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นการบันเทิงไม่ว่าจะอะไรที่เรารู้สึกมันจะลงแดงตายถ้า ไม่ได้พุ่งเข้าหาเนี่ยนะลิสต์ไว้เลยเฉพาะตัว หนึ่งวันเท่านั้น นะขอแค่หนึ่งวัน ในหนึ่งสัปดาห์ต่อสัปดาห์ แล้วเราจะพบความ เบา ทั้งกายเบาทั้งใจอันเกิดจากนะการดูแลตัวเองที่น้ำตื้นได้ จะมองเป็นข้อสอบข้อสองก็ได้นะ คือ ท่านท่านที่ ทำมาจนรู้เข้ามาเป็นปัจจตังว่าเฉียดแล้วใกล้แล้วเนี่ยนะ อันนั้นน่ะข้อสอบข้อแรกถือว่าข้อยากผ่านไปแล้วข้อสองดูเหมือนน้ำตื้นแต่จริงๆไง <laughs> มันถ้าผ่านไปไม่ได้เนี่ย ก็นะอย่างที่ โบราณเขาเรียกก็ตายน้ำตื้นนั่นแหละนะมันมันก็ผ่านไปไม่ได้ถ้าถ้ายังยึดติดถ้ายังถือมั่นถ้ายังมีจิตที่ พัวพัน ที่นุงตุงนางกา อะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะ มันบอกแล้วว่าที่เราทำกันมาทั้งหมดเพื่อที่จะถอน ความยึดติด เพื่อที่จะถอนอุปาทานซึ่งมันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาไม่อยากถอนกันนะแล้วเขาปฏิบัติธรรมกันแค่ไหนก็ตามเนี่ยในที่สุดก็วกกลับไปติดอะไรตื้นๆนั่นแหละ ที่ เราเห็นเห็นกันรู้ๆกันรู้อยู่ในใจว่าติดอะไรบ้างนะครับ งั้นถ้า หากทำมาจนกระทั่งเห็นว่ากายเห็นว่าจิตมันเป็นสิ่งที่ไม่น่ายึดติดถือมั่นแล้วเนี่ย ก็สำรวจต่อไปก็แล้วกันว่ามันมีอะไร ที่เรายังยึดติดอยู่นะเราไม่ยึดติดจริงๆแล้วหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวมาสวดมนต์พร้อมกันนะครับ นะโม